ขยับไปที่สถานการณ์ต่างประเทศกันบ้างคุณผู้ชมครับมีความเคลื่อนไหวจากประธานาธิบดียูเครนครับที่ล่าสุดมีการออกมาเรียกร้องให้บรรดาผู้นำโลกได้ยืนหยัดเคียงข้างยูเครนแล้วก็ร่วมกันประท้วงต่อต้านการทำสงครามของรัสเซียครับ ประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนได้มีการเผยแพร่คลิปความยาวเกือบๆสองนาทีครับโดยในคลิปนี้นะครับประธานาธิบดีเซเลนสกี้ได้เรียกร้องให้บรรดาผู้นำทั่วโลกยืนหยัดอยู่ข้างยูเครนช่วยกันหยุดการก่อสงครามและรัสเซียที่เข้ามารุกรานยูเครนพร้อมกับกล่าวว่ารัสเซียพยายามเอาชนะเสรีภาพทั้งผู้คนในยุโรปและทั่วโลก และสงครามที่เกิดขึ้นไม่เพียงแต่เป็นสงครามกับยูเครนเท่านั้นแต่ถือเป็นสงครามต่อเสรีภาพ คำกล่าวนี้ของเซเลนสกี้มีขึ้นหลังจากสงครามในยูเครนกินระยะเวลามาถึง ยี่สิบแปด วันนะครับนับตั้งแต่รัสเซียเปิดฉากปฏิบัติการทางทหารในยูเครนเมื่อ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาส่วนสถานการณ์สู้รบขณะนี้ครับกองทัพยูเครนยังคงต้านทานการรุกรานของรัสเซียในกรุงเคียฟไว้ได้และยึดคืนพื้นที่ต่างๆกลับมาได้สำเร็จ ขณะที่อีกด้านหนึ่งครับนายกรัฐมนตรีบอริสจอนสันของอังกฤษนะฮะเปิดเผยว่าอังกฤษเตรียมที่จะส่งมอบขีปนาวุธ หกพัน ลูกให้กับยูเครนพร้อมกับเตรียมมอบเงินอีก ยี่สิบห้า ล้านปอนด์เพื่อช่วยทหารนักบินชาวยูเครนโดยผู้นำอังกฤษยังประกาศด้วยว่าจะทำงานร่วมกับกลุ่มประเทศพันธมิตรในด้านการทหารและเศรษฐกิจเพื่อสนับสนุนยูเครนในการทำสงครามเช่นเดียวกับทางการสวีเดนครับที่ประกาศว่าจะส่งมอบจรวดต่อสู้รถถังให้กับยูเครนเพื่อใช้ในการสู้รบกับรัสเซีย